อุทาหรณ์ ปลูกอินทผลัมเมล็ดเพาะเอง ปลูกเอง ผลสรุปก็คือไม่ผ่านนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวผู้ ส่วนที่เป็นตัวเมียก็ฝาด ไม่สามารถที่จะเอามากินได้ครับ ผลสรุปก็คือเสียเวลาไป 3-4 ปีครับ ก็ต้องเผาทิ้ง ทำลายทิ้งครับ นี่แหละครับ อุทาหรณ์ ปลูกอินทผลัมเมล็ด ที่ซื้อมาจากตลาดแล้วก็เพาะ แล้วเราก็จะปลูกเอง คิดว่ามันจะหวาน ผลสุดท้ายไม่หวานนะครับ ต้องทำลายทิ้งครับ เผาทิ้ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาตัดทิ้งครับ อุทาหรณ์ครับ อย่าปลูกเลยดีกว่าครับ รักษาก็ยาก เพราะว่ามันจะมีแมลงกินยอด ซื้อกินดีกว่าครับ ซื้อกินก็กิโลละ 100 บาท 100 กว่าบาท ดีกว่าปลูกเองครับผม อุทาหรณ์ครับ ผู้ที่อยากปลูกอินทผลัมเมล็ด ไม่ต้องปลูกนะครับ คอนเฟิร์ม ไม่ต้องปลูกครับ ผมทำลายทิ้งแล้วครับ เสียเวลาไป 3-4 ปีครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ